สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าสาวกปีศาจแดงทุกท่านเลยนะครับผมต้อนรับสู่กันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับสรุปข่าวแมนยูประจำวันอังคารที่ เก้า มีนาคมครับวันนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของตลาดซื้อขายนะครับทั้งดีลของคาวานี่ฮาแลนด์ซานโชเดเคอาร์เฮนเดอร์สันหลายๆคนวันนี้จัดมาพร้อมเข้มๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมกันก่อนอื่นฝากเหมือนเดิมครับอย่าลืมกด sub ให้ผมด้วยนะกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับแล้วก็ฝากสปอนเซอร์เป็นสองผลิตภัณฑ์ดีๆนี่ครับยาธาตุจอมทองก่อนเลยนะครับใครที่มีอาการท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยกรดไหลย้อนนะครับติดต่อไปสั่งซื้อยาธาตุจอมทองได้เลยนะฮะก็ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับยาถ่ายหนึ่ง สอง สามนะครับสั่งซื้อง่ายๆผ่านช่องทางเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ แอด หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ก็ติดต่อไปสั่งซื้อได้เลยนะครับฝากสปอนเซอร์ของผมด้วยนะฮะ มาครับวันนี้เรามาจัดเต็มตลาดซื้อขายกันซึ่งเรื่องแรกเนี่ยเป็นอัปเดตเกี่ยวกับนักเตะที่เราปล่อยยืมออกไปแล้วก็มีผลงานที่ดีกับต้นสังกัดใหม่นะครับเอ๊ะคนไหนล่ะเพราะว่าปล่อยออกไปทุกคนก็ดีเกือบทุกคนเลยนะครับแต่ว่าที่มีข่าวหนักว่าอาจจะเลือกย้ายทีมแบบถาวรหลังจบซีซั่นนี้เลยก็คือดิโอโก้ดาโลคนในภาพที่ชูสองนิ้วอยู่ตอนนี้นะครับ เมื่อวันก่อนนะดาโลเพิ่งจะยิงประตูให้กับเอซีมิลานไปนะครับก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าตัวเขาเองเนี่ยทำได้ดีขนาดไหนกับการเล่นในอิตาลีนะครับซึ่งนอกจากจะเล่นดีแล้วเนี่ยตัวเขาเองก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตที่อิตาลีด้วย โดยนายคาร์ลอสกอนคาเวสนะครับเอเย่นของนักเตะออกมาเปิดเผยหลังจากที่มิลานเนี่ยเอาชนะเฮลัสเวโรนาได้นะครับเมื่อวันก่อน สองศูนย์ ก็ออกมาพูดว่าดิโอโก้มีความสุขมากกับการลงสนามเมื่อวานนี้แล้วยิงประตูได้ด้วยเราเนี่ยคุยกันทันทีหลังจบเกมเขาแฮปปี้กับที่นี่นะมิลานเนี่ยเป็นทีมที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมทีมที่มีความกระหายในชัยชนะทุกนัดและก็มีนักเตะอย่างสลาตันอยู่ในทีมด้วยโอ้โหก็ชมไปถึงสลาตันด้วยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ชอบเมืองมิลานและก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนแฮปปี้และเราจะหาเวลาที่เหมาะสมเพื่อคุยกับสโมสรเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะครับจะถาวรไม่ถาวรเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ตอนนี้นักเตะยังโฟกัสกับการลงสนามเท่านั้นและการได้กลับไปเยือนแมนยูไนเต็ดวันพฤหัสนี้จะเป็นสิ่งที่พิเศษกับเขามากๆนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเดี๋ยววันพฤหัสนี้กลับมาเจอแมนยูจะเป็นอย่างไรเพราะลงสนามได้ด้วยนะครับจะมีผลงานที่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวโซชาคงได้เห็นแบบเต็มๆตานะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันอนาคตอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นสำหรับดาโลนะครับ ต่อไปครับขณะเดียวกันที่แมนยูก็ยังคงมีสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกให้โซชาต้องปวดหัวอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูตัวจริง ระหว่างดาบิด เดเคอาร์กับดีนเฮนเดอร์สันใครควรจะได้ไปต่อนะครับใครจะเป็นตัวจริงสักทีเพราะว่าคนนึงเนี่ยก็อยู่รับใช้สโมสรมายาวนานเป็นสิบปีนะครับเป็น senior เบอร์ต้นๆของทีมอีกคนนึงก็ฟอร์มดีครับแล้วก็พร้อมจะเป็นขุมกำลังเพื่ออนาคตต่อไป ปัญหาตอนนี้ก็คือ ไม่มีใครต้องการจะตกเป็นตัวสำรองนะฮะทีมก็เลยต้องหาทางออกที่เหมาะสมที่สุดให้กับทั้งสองคนแต่ว่าวันนี้ทางสื่อ เก้าสิบ มิลนะครับหรือว่า เก้าสิบ มิลเนี่ยออกมาเปิดเผยทิศทางที่แน่ชัดที่สโมสรน่าจะกำลังคิดอยู่ได้แก่การที่สโมสรเนี่ยตัดสินใจแล้วครับว่าพร้อมจะเปิดรับข้อเสนอยื่นซื้อ เด เค อาร์ จากทีมอื่นนะฮะคือถ้าเกิดมีทีมไหนสนใจราคาอะไรต่างๆเหมาะสมเนี่ยก็พร้อมจะปล่อย แต่ทีมที่สนใจครับแล้วทีมที่น่าจะจ่ายค่าเหนื่อยของ เด เค อาร์ ไหวเนี่ยมันมีน้อยเหลือเกินนะครับตามที่มีกระแสข่าวออกมา ถ้าเอาทีมที่สื่อพอจะมีข้อมูลก็จะเป็นทางด้านของแอตเลติโกมาดริดนะครับทีมเก่าตราหมีของ เด เค อาร์ นั่นแหละที่ก็ร้องขอมันมีข่าวว่าทีมเขาเนี่ยร้องขอให้แมนยูเนี่ยคอย keep in touch นะคอยบอกนะถ้าเกิดกรณีที่ว่า เด เค อาร์ จะย้ายออกในอนาคต ก็ให้บอกตราหมีด้วยเขาจะได้รู้จะได้เดินหมากถูกนะครับ แล้วก็ ยังมีทางด้านของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเหมือนกันอีกทีมหนึ่งที่กำลังสนใจนะครับถ้ามองในมุมของฝั่งแอตมาดริดเนี่ยอาจจะเกิดยากหน่อยเพราะแอตมาดริดเขาก็มียานโอบลักอยู่ใช่ไหมครับยานโอบลักก็เป็นมือหนึ่งอันดับต้นๆของสเปนเหมือนกันการเจ้า เด เค อาร์ ไปเนี่ยมันก็ต้องทำให้เขาปล่อยยานโอบลักออกจากทีม แต่ว่าฝั่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้มากกว่าก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมงนั่นแหละนะครับที่กำลังมองหาตัวแทนของเกลอนาบาสที่อายุก็สามสิบสี่แล้วด้วยแล้วปารีสก็เป็นทีมที่ค่อนข้างรวยนะครับถ้าเกิดจ่ายค่าเหนื่อย เด เค อาร์ เนี่ยน่าจะไหวอยู่แล้ว แต่ปารีสก็ยังลังเลอยู่ครับว่าจะไปจบที่ใครเพราะว่าเขาก็มีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนอกจาก เด เค อาร์ แล้วเขาก็มองทางด้านของจารุจิดอนารูมาอยู่นะครับที่อายุการใช้งานเนี่ยโอ้โหยาวกว่า เด เค อาร์ เห็นๆเลยนะฮะ ก็นั่นแหละครับพอมองจากทิศทางต่างๆแล้วพอมีข่าวนี้ออกมาเนี่ยมันก็อาจจะสรุปได้ว่าทีมน่าจะพร้อมปล่อย เด เค อาร์ มากกว่าปล่อยเฮนเดอร์สันแบบถาวรนะครับประมาณนี้ก็โซชาคงเห็นแล้วว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงระยะยาวของแมนยูต่อไปอีกหลายปีก็เลยพร้อมจะปล่อย เด เค อาร์ และอะไรต่างๆนานานะครับแต่อย่างที่บอกครับว่าสื่อนี้ที่รายงานคือ เก้าสิบ มิลเป็นสื่อสาย gossip ที่ความน่าเชื่อถือยังไม่ได้สูงมากก็ต้องขอให้กรองกันต่อไปก่อนนะครับ ในเรื่องของขาออกครับวันนี้ก็ยังมีอีกซึ่งเป็นข่าวใหญ่ด้วยนะครับล่าสุดโอเล่นะครับโอเล่ไม่ใช่โอเล่กุนนาโซชานะครับโอเล่สื่อหัวใหญ่ของฝั่งอาร์เจนตินาครับเขาก็ออกมาตอกย้ำข่าวเรื่องเอดิสันคาวานี่อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากแมนยูหลังจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่เราเคยรายงานไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนๆแต่ว่าวันนี้เราจะมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะแมนยูกำลังจะเข้ามาเจรจากับนักเตะ ว่าจะเอายังไงต่อนะครับจะมีการใช้ option trigger ขยายสัญญาอีกหนึ่งปีต่อไปหรือเปล่า โดยที่สโมสรก็จะไม่บังคับนะครับแล้วก็จะตามใจนักเตะทุกอย่างนักเตะต้องการอะไรก็พร้อมจะให้ ซึ่งสื่อโอเล่เนี่ยครับและก็สายข่าวฝั่งอาร์เจนตินาอย่างมานูเอลโอลิเวรี ต่างก็ confirm เหมือนกันว่าคาวานี่เนี่ยตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะพอกับอาชีพการค้าแข่งในยุโรปแต่เพียงเท่านี้คือไม่เอายุโรปและขอย้ายออกไปจะไม่ต่อสัญญาแล้วนะฮะและจะขอทำตามความฝันก็คือไปเล่นให้กับโบคาจูเนียร์สทีมที่เชียร์ตั้งแต่เด็กนะครับสื่อบอกว่าคาวานี่เป็นแฟนตัวยงของโบคาจูเนียร์สนะฮะมานานแล้วแล้วเจ้าตัวก็ถูกทาบทามโดยฮวนโรมันริเคลเม่ประธานสโมสรของ โบคาไว้ตั้งนานแล้วนะครับก่อนจะมาอยู่กับแมนยูซะอีกมันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นนะครับและก็แน่นอนว่านักเตะจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยพอสมควร และมันก็จะเป็นการย้ายฟรีด้วยนะครับก็คือไม่ต่อสัญญาไม่ขยายสัญญาออกไปนักเตะย้ายฟรีแต่ก็ยอมลดค่าเหนื่อยกึ่งหนึ่งกึ่งใหญ่ๆในการไปร่วมทีมในอาร์เจนตินานะครับแต่วันนี้เป็นการยืนยันจากสองสื่อไงก็คือฝั่งของโอลิวารีคนหนึ่งแล้วก็โอเล่ซึ่งเป็นสื่อเจ้าใหญ่ของอาร์เจนนะฮะอืมก็ยังขัดกับการรายงานของฝั่งอังกฤษอยู่เหมือนเทเลกราฟอะไรพวกนี้จะบอกว่าคาวานี่พร้อมต่อสัญญาออกไปก็ต้องรอดูแหละครับว่าจะไปจบลงอย่างไรแต่ถ้าเกิดไปเนี่ยก็แอบเสียดายนะอยากให้อยู่ต่อนะครับลองอยู่ เป็นสำรองให้กับมาร์คซิยาลไปก่อนถ้าเกิดอนาคตมาร์คซิยาลกลับมาฟอร์มดีได้เหมือนเกมที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปลงทุนมโหฬารกับการซื้อนักเตะคนใหม่เข้ามาก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะฮะ ปิดท้ายครับด้วยเรื่องของคู่หูคู่นรกจากดอร์ทมุนด์นะครับฮาแลนด์กับซานโชนั่นเองวันนี้ก็มีเรื่องราวที่เน้นเขาเรียกว่าเปิดปัจจัยเปิดทิศทางว่าอนาคตแมนยูจะได้สองคนนี้มาร่วมทีมหรือเปล่าดอร์ทมุนด์จะยอมปล่อยไหมนะครับโดยผู้ที่ออกมาให้ข้อมูลวันนี้ก็คือนายเยอร์เกนโคเออร์คนในภาพนะครับเป็นสายข่าวจากสื่อรือนาริกเทนก็เป็นสื่อกระบอกเสียงของดอร์ทมุนด์โดยตรงเลยนะครับคือรายงานข่าวดอร์ทมุนด์ทั้งวันทั้งคืนสื่อที่มีชื่อว่า อาร์ เอ็น นี่แหละนะครับโคเออร์ครับมาให้สัมภาษณ์เอาไว้กับ United People ที วี ก็เป็นสื่อ fanbase ของแมนยูที่ก็รายงานข่าวด้วยนะครับโดยบอกว่าตัวแปรสำคัญที่จะทำให้ฮาแลนด์กับซานโชได้ย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในซัมเมอร์นี้เลยเนี่ยก็คือการที่ดอร์ทมุนด์พลาดคว้าโอกาส ยู ซี แอล ในปีหน้านะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่อันดับหกของตารางซึ่งอันนี้มันก็เป็นทิศทางที่เราเคยได้ยินมาก่อนแล้วถ้าดอร์ทมุนด์ไม่ได้ตัว ยู ซี แอล นักเตะก็จะขอย้ายออกนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีแววว่าจะเกิดขึ้นสูงขึ้นเพราะว่าซานโชมีอาการบาดเจ็บนะฮะซึ่งอาจจะเจ็บยาวจนปิดฤดูกาลเลยก็ได้ อาจจะทำให้ผลงานยิ่งฮวบยิ่งตกต่ำลงไปอีกอาจจะไม่ได้จบอันดับหกของตารางและอาจจะไปจบอันดับที่ต่ำกว่านั้นนะครับโคเออร์เขาบอกว่าฮาแลนด์เนี่ย ฝั่งกองหน้านะครับฮาแลนด์มองตัวเองเป็นนักเตะระดับแชมเปี้ยนส์ลีกฉะนั้นหากเขาอดไปเล่นใน ยู ซี แอล ในปีหน้าอดไปเล่นถ้วยใหญ่ปีนึงเนี่ยมันจะเป็นการหยุดการพัฒนาไปโดยสิ้นเชิงนะฮะเพราะฉะนั้นนักเตะก็อาจจะขอย้ายออก ไปอยู่กับทีมที่การันตีโควต้า ยู ซี แอล ถ้าเกิดมีทีมใหญ่ๆแบบนี้ การันตีโควต้ามาติดต่อเขาแล้วได้ราคาที่เหมาะสมเป็นร้อยล้านตามที่ดอร์ทมุนด์ต้องการเนี่ยก็อาจจะมีการย้ายเกิดขึ้นก็ได้นะครับอันนี้คือในมุมมองของฮาแลนด์ ขณะเดียวกันนักเตะอย่างเจดอนซานโชก็ไม่ได้มองตัวเองต่างจากฮาแลนด์อะไรมากมายนะครับก็คือมองว่าตัวเองเนี่ยเป็นนักเตะระดับ ยู ซี แอล เช่นเดียวกันแต่เชื่อว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยจะพยายามรั้งหนึ่งคนเอาไว้ คือมีข่าวสองคนแต่จะพยายามปล่อยแค่คนเดียวนะครับแล้วการที่จะปล่อยสองคนพร้อมกันเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นแค่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งน้อยมากๆแล้วเมื่อดูจากทรงแล้วเนี่ยคนที่จะโดนปล่อยก่อนก็น่าจะเป็นเจดอนซานโชนะครับเพราะว่าราคาน่าจะ ราคาน่าจะถูกกว่าฮาแลนด์ถ้าฮาแลนด์อยู่ต่อเนี่ยอนาคตมันยังพอ โกงๆเกร็งๆเอาไว้ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่เกรงเพิ่มไปอีกอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นทิศทางที่ทางด้านของรือนาริกเทนโดยนักข่าวเยอร์เกนโคเออร์สออกมาเปิดเผยเอาไว้นะครับการที่แมนยูจะไปเอาสองคนมาเลยเนี่ยมันน่าจะ เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดในตลาดที่มันใกล้ๆกันเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ กับกรณีของซานโชเนี่ยถ้าเกิดอนาคตดอร์ทมุนด์ไม่ได้ไป ยู ซี แอล จริงๆเนี่ยแล้วแมนยูยื่นข้อเสนอ เอ่อแบบสมน้ำสมเนื้อไปให้ดอร์ทมุนด์พิจารณามันก็อาจจะมีแววที่ซานโชจะมาเลยในซัมเมอร์นี้นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผมโอเควันนี้คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากด้วยกด subscribe ให้กันนะครับกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่เอามาฝากกันทุกเช้าแบบนี้นะครับวันนี้จัดเต็มตลาดซื้อขายไปแล้วก็ฝากด้วยครับซื้อขายสปอนเซอร์ของผมนะครับยาธาตุจอมทองนั่นเองนะขายทองอื่นทองเฟ้อติดต่อไปสั่งซื้อได้นะครับรวมไปถึงยาถ่ายหนึ่ง สอง สามด้วยนะครับไว้เจอกันครับสยามสปอร์ต halftime ช่วงเที่ยงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ